シートベルトをもう一度お確かめください。
ただいま。สกรีต
ただ
ยันมันหนักมากกว่าป่ะ
ฮะ
ทุกคนคะนี่คือสภาพสวนของเรา หลังจากที่ห่างหายไปเดือนกว่าๆเท่านั้น กลายเป็นบ้านเล็กในป่าใหญ่ไปซะแล้วค่ะ ไหวปะ นี่คือ มืดแปดด้านเลยนะ ไม่รู้จะทำไง จะเริ่มตรงไหนดี แล้วดูฝั่งกระโน้นคือ ไม่ไหวจริงอะไรจริง จะเริ่มอะไรจากตรงไหนเนี่ยยังแบบ งง ดูดู นี่ต้นนี้นะคะ ไม่รู้ว่ามันคือเนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่มันไปทั่วเนี่ย ไม่รู้ว่ามันคือฟักทองหรือเมลอนหรืออะไรซัมติง ซึ่งมันเนี่ยงอกมาจากตะกร้าที่มาม่า ทำปุ๋ยหมักไว้นะ มันคงมีเม็ดไปอยู่ในนั้นแหละ แล้วดูมัน <laughs> มันไปทั่วสวนเลย แล้วมันมีลูกแต่มันไม่มีลูกใหญ่นะ มันก็แบบ ลูกเล็กอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะ แทนที่จะแบบว่าได้เมลอนหรือฟักทองอะไรมากิน ปลอบใจบ้างก็ไม่มี เนี่ย ดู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  ไหวปะล่ะ คือจะเข้าไปเก็บผักก็ยังกลัวงูอะนะ เนี่ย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  มันก็ออกลูกมาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ลูกใหญ่ ไม่มีลูกไหนใหญ่เป็นเรื่องเป็นราว มีแต่ลูกเล็กๆแบบนี้ เนี่ย มีแต่ลูกแบบนี้ และแบบนี้ ไม่มีลูกใหญ่อะไรมาให้กิน แล้วดูถั่วฝักยาวเอ่ยอะไรเอ่ย ถั่วฝักยาวนี้เป็นถั่วลายนะคะ ก็คือเยอะมาก และพริก พริกก็มีเยอะ มีแดงเยอะอยู่ แต่เราจะเข้าไปเก็บอย่างไร นี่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  พริก พริกแดงเต็มเลย ซึ่งที่แช่แข็งไว้ตั้งแต่แบบ สองพันยี่สิบ ยังกินไม่หมดเหอะ มะเขือคือเยอะมาก เหลืองไปก็เยอะ เฮ้ย น้องทำไมน้องมีเตียงนอน มะเขือคือเยอะมาก เนี่ยป่าสุดอะไรสุดน่ะ ดูดิ ด้านหลังนั้นเป็นมะเขือเทศนะคะ ซึ่งคิดว่ามันจะตาย มันไม่ตาย มันกลายเป็นป่ามะเขือเทศ สุดๆ อาจจะต้องเริ่มจากการเก็บผักก่อนเนาะ เก็บผักก่อน เพราะเดี๋ยวมันจะแก่เกินมันอุตส่าห์อยู่รอเรากลับมากินเราก็ควรจะต้องเก็บมันหน่อย เก็บผักกันก่อนละกัน ดูหญ้าดูหญ้า แล้วเดี๋ยวค่อยถอนหญ้าเป็นอันดับต่อไป ไม่ได้ถอน นี่มันคือการเคลียร์ป่าที่แท้จริง ดู โอ้ย ไม่ไหว เยอะจริงอะไรจริง อรุณสวัสดิ์ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ หลังจากที่สู้ชีวิตในการเก็บมะเขือไปนะ ก็เก็บต่อไม่ไหวนะคะ เพราะว่ายุงเยอะมาก มันเริ่มเริ่มจะค่ำนะ ก็เลยแบบ ยุงเยอะมาก ยุงตัวใหญ่มาก ก็เลยแบบ <laughs> ล่าถอยไป แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันทิ้ง ใบไม้ต้นไม้นะคะ ก็เลยจะมา ดึงไอ้เมลอนหรือ ฟักทองหรืออะไรสักอย่างเพราะว่าเล็งเห็นแล้วว่ามันคงจะไม่ได้เป็นลูกใหญ่อะไรให้เรากินนะคะ ก็เลยจะแบบถอนทิ้งแล้วก็ รีบทิ้งไปก่อนไม่งั้นต้องรออีกสองอาทิตย์นะคะ โอเค เริ่มงานวันนี้ได้ กองนี้ทั้งหมดนะคะ ก็คืองอกออกมาจากเนี้ย งอกออกมาจากรูตะกร้าแค่เนี้ย โหสุด แล้วก็พันกันมั่วกับตำลึงกอนี้ คงจะถอนทิ้งให้หมดแล้วนะเนี่ย นี่มะเขือที่เก็บได้เมื่อวานนะคะ เหลืองๆนี่ไม่รู้ต้องทิ้งหรือเปล่า มันควรจะตัดก่อนเนาะไม่งั้นมันจะยัดลงมายังไง ยัดเข้าไปจนได้ เดี๋ยวต้องเอารีบเอาออกไปวางก่อน สักถุงหนึ่งก็ยังดี เคลียร์ไป โอเค ทิ้งไปถุงหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยว ตัดหญ้ากันสักหน่อย มันจะได้เดินง่ายๆหน่อยนะคะ เรามีอันนี้นะคะ เป็นผู้ช่วย ถอยมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ เหมือนไถผมนักเรียนเลย อันนี้คือกุ้ยช่ายนะคะ ไม่ใช่หญ้านะ ใบกุ้ยช่าย ดูกองหญ้าสูงเป็นภูเขาเลยนะคะ จบกันชีวิตดีๆที่เมืองไทยลืมไปได้เลย กลับมาชดใช้กรรมที่ญี่ปุ่น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเล็มๆตรงนี้นะ ที่เมื่อกี้หญ้ามันปิดๆอยู่เราก็เลยไม่ได้ตัด หญ้ามันสั้นๆมัน ถ้าหญ้ามันสั้นๆมันไถไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าหญ้ายาวๆเหมือนเราต้องรวบก่อน เราต้องเก็บเอาไว้สองอาทิตย์แล้วเนี่ย ไปสองอันก่อน ยังดีจะได้ไม่ต้องเก็บไว้ทันไหม ไปแล้วมั้ง ไปแล้วนะคะสี่ถุง ทิ้งทันวันนี้สี่ถุงแล้วดู ดูสภาพร้อนมาก เริ่มเป็นบ้านคนละไม่ใช่บ้านผีสิง ทิ้งขยะไปแล้วสี่ถุงนะคะ ทิ้งหญ้าไปแล้วสี่ถุง ตอนนี้ก็ กำลังจะมา หมุนมาจัดการมุมผักนี้ ก็เมื่อกี้นี้ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะก็คือ ดึงต้นมะเขือที่มันล้มอะขึ้นมา กำลังคิดอยู่ว่าจะตัดออกดีไหม แต่ว่ามันก็ยังมีลูกอยู่อะมันอาจจะได้อีกสัก เกือบเกือบเดือนเนาะ แล้วก็ ลามเข้าไปถอนหญ้าข้างในแล้วนะคะ นี่ ถอนหญ้าข้างบนเอ้ยข้างใน แต่ยังเหลือตรงนั้นอยู่ซึ่งแบบ <laughs> มีงูหรือเปล่า กับป่ามะเขือเทศ แตงกวาตายอย่างเขียดไปแล้วนี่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  นี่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  ได้มะนาวมาลูกนึงจ้า มะนาวเลมอนนะคะ แต่ว่าลูกอื่นๆที่ติดติดอยู่ตอนที่ จะไปเมืองไทยอ่ะมันก็ไม่ติดนะมันไม่โต มันก็ร่วงๆหายไปแล้วมันไม่เห็นมีต้นไหนไอ้ลูกไหนโตเลยอ่ะ มันเคยติดอยู่เป็นลูกเล็กๆอยู่ ไม่มีเลยนะคะมีลูกเดียว ส่วนมะกรูดก็ แตกใบ แต่มะกรูดนะไม่รู้มามาปลูกทีไรมันก็ได้แค่เนี้ย มันไม่มีการจะโตกว่านี้เลยนะ เนี่ยขนาดลำต้นเขาแข็งแรงขนาดนี้ เจอมะเขือ มะเขือในป่าใหญ่ ลูกนี้คงไม่ไหวละ โอ้ในนู้นก็ยังมี แล้วก็พริกนะคะ พริกคือเยอะมาก ดู พริกพริกพริก ปลูกยังกับคนกินเผ็ด เยอะเวอร์ เดี๋ยวต้องจัดการกับมะเขือเทศจะจัดการยังไงมะเขือเทศกับ ถั่วฝักยาวนี่ รวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้วไม่รู้จะแยกยังไง เที่ยงแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วหมดแรง อยากจะทำให้จบจบไปแต่ก็ จบไม่ไหวเพราะว่าแดดแรงมากแล้วก็แบบ ร้อนมากหิวด้วยแล้วก็ หมดแรง <laughs> แต่เท่านี้ก็แบบ เยอะมากแล้วอะที่ทำได้วันเนี้ย สุดๆบอกได้คำเดียวว่าปางตาย นี่โล่งยัง นี่ คือดอกไม้ที่มันยังสวยแต่ว่ากิ่งก้านมันแบบเกะกะก็จำใจต้องถอนออกไปนะคะ กลับมาเป็นบ้านคนละ หลังจากเป็นบ้านผีสิงไปเป็นเดือน อันนี้ยังเหลืออีกกองหนึ่งยังไม่ได้เก็บใส่ถุงแต่ไม่ไหวละเดี๋ยวตอนเย็นมาใหม่ แดดร้อนมากนี่ทิ้งไปห้าถุงแล้วนะคะวันนี้ที่ทิ้งทัน อันนี้เดี๋ยวถ้ามันโดนแดดแล้วมันยุบลงไปมันก็น่าจะยัดใส่ถุงหนึ่งได้อยู่ ตรงแปลงผักนี่ก็คือ รื้อหญ้าข้างในหมดเลยถอนดึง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  อะไรตายตายก็ถอนทิ้งนะคะแล้วก็ ดึงต้นมะเขือที่มันล้มขึ้นมานะคะ นี่ ยังไม่ได้เก็บอีกเยอะเลยอะ แต่อันนี้มันกินกับน้ำพริกอะเนาะ มะเขือขาว ไข่เต่าหรือเปล่าเหมือนพี่เขาจะเรียกว่าไข่เต่า นี่ข้างในก็ รื้อหญ้าถอนหญ้าออกนะคะ ทีนี้ก็ จะ ทีนี้ก็จะเหลือแต่มุมนี้ ป่ามะเขือเทศกับถั่วฝักยาว ซึ่งนัวเนียกันมากไม่รู้อะไรเป็นอะไร เดี๋ยวเย็นๆออกมาเก็บถั่วกับ เก็บพริก แต่พริกนี่ รอได้เนาะมันยังไม่เหี่ยวเท่าไหร่แต่ถั่วถ้าแบบเก็บช้ามันก็จะแบบ บวมๆพองๆไม่อร่อยแล้วเนาะ โอเค เช้านี้ไปก่อนหมดไปแล้วครึ่งวัน ร้อนมากแสบมาก แสบหน้าสุดๆ อรุณสวัสดิ์ค่ะวันนี้เช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมา เก็บหญ้าที่กองเอาไว้นะแล้วก็ จัดการ ป่ามะเขือเทศและเก็บถั่วฝักยาวนะคะ นี่หลังจากเคลียร์หญ้าตรงนี้ไปนะคะก็พบว่า ถั่วพูค่ะต้นถั่วต้นถั่วพูเนี่ยได้มีการเลื้อยลงคลองไปแล้วนะ ถึงว่าทำไมมันไม่โตไม่โตที่แท้มันแบบลอดรั้วไปลงคลองข้างหน้าแล้วนะคะ นี่ อันนี้คงกินไม่ได้ละ แก่มาก อันนี้ก็แก่มากแล้ว ถั่วพู นี่ดู นี่ไง ถั่วพูลงคลอง แก่ๆทั้งนั้นเลย ดูไปถึงนู่นแล้วนี่ เดี๋ยวต้องดึงมันเข้ามาในบ้าน พริกนี่ก็แบบว่าต้นหนักมากเลยนะคะ พริกนะคะ เยอะมาก เดี๋ยววันนี้ต้องเก็บแล้ว เพราะว่าต้นมันหนักจนมันแบบว่า ล้มลงพื้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเก็บพริกก่อนแล้วก็จะได้ดันต้นมันขึ้นนะ หลายต้นมากนี่ปลูกสี่ต้นมั้งค่ะ เป็นป่าพริกนะตอนนี้ เนี่ยดู เก็บได้เป็นกิโลเหอะ โอ้เยอะมาก มาต่อกันที่ถั่วฝักยาวนะคะ บวมๆไปเยอะแล้วอะเสียดายเนาะ เก็บช้าไปหน่อยอะ นี่นะคะผลผลิตที่เก็บได้วันนี้ แต่ว่าเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆไปเยอะมาก อันนี้เป็นพวกแบบว่ามะเขือที่มันเหลืองๆแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเอาไปกินอะไรได้หรือเปล่าอ่ะ แต่ว่าเพื่อนคนเหนือบอกว่าทางเหนือเขากินกันนะคะ เหมือนเอาไปทำอะไรนะ จิ้นไก่อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าไม่เอาเม็ดนะ ต้องเอาแต่เปลือกมัน ต้องแคะเม็ดออก